สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ และที่สำคัญครับกำลังดังเหลือเกินนะครับ นี่คือของแท้เลย นะฮะ นี่คือคอลลิจิคอลลาเจนครับ ซึ่ง บริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดเนี่ยฮะก็เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะฮะ นี่เลย ขนาด สองแสน สองร้อยหนึ่ง กรัมนะครับ นี่เลย เขียนโฆษณาไว้นี่ครับนี่รูปใบเฟิร์นนะครับคอลลาเจนเนี่ยจะมานำเข้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan แล้วก็นี่ฮะผลิตมาจากประเทศไทย คอลลาจิคอลลาเจนนะฮะชงและใส่ไม่มีสี มีลายเซ็นของใบเฟิร์นนะครับ นี่เลยเป็นขนาด สองแสนมิลลิกรัมนะครับ ข้างในเนี่ยมีฝาด้วยนี่ดูก่อน ซองเนี่ยเป็นซิปนี่นะฮะ ฝาเนี่ยเขาแกะมาจากนั่นตรงนั้น แล้วมาเนี่ยมาใส่ในนังนั้นนะฮะมีซอนเนี่ย รับประทานในวันละหนึ่งช้อนแล้วเวลาใส่เสร็จปั๊บเนี่ยสิบซอฟเนี่ยฮะเก็บนี่เลย คุณยายเล่าให้ฟังเลย คุณยายมันมีอายุวัยจะแปดสิบปี นี่วัยแปดสิบปีจริงๆผมเล่าให้ฟังหน่อย จริงๆอยากเล่ามานานเมื่อก่อนเนี่ยเคยทานคอลลาเจนที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่า คือได้แค่แบบยังไม่ได้แบบผลดีเห็นที่ทั่วถึงนะ พอได้เจอคอลลิจิเข้าไป จากวันแรกนะทานหนึ่งขวดคือกระบอกน้ำไปปั๊บ ชีวิตดีขึ้นครับทำงานได้เก่งขึ้นนะ ขนาด เขาทำอาชีพเย็บผ้านะ ผมก็เลยทานวันละหนึ่งช้อนผมก็เลยตักหนึ่งช้อนชงไปปั๊บเนี่ยใส่ปั๊บเลย คือ คือคุณยายวัยแปดสิบกว่าปีอ่ะ ยังเก่งเลยอ่ะ เออทานคอลลิจินี่คือสบายเลยนะครับ ที่สำคัญในกระป๋องในรอบกระป๋องเขาเขียนไว้ว่า ทานหนึ่งช้อนตวงนะครับละลายหนึ่งซองละลายเนี่ยน้ำเนี่ยในอุณหภูมิธรรมดาหรือน้ำเย็นนะครับ และใช้ช้อนคนเนี่ยให้ละลายนะครับ ใส่กับน้ำเปล่าชากาแฟนมน้ำผลไม้ทุกชนิด หรือน้ำโรยโรยอาหารไปได้เลยทั้งซุปโยเกิร์ตน้ำสลัดผักต่างๆไม่ทำให้เสียรสชาติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งมีอ่านี่อย.แล้วก็ฮาลาลนะครับ นี่ปรากฏในในกระป๋องด้วยนะครับ ที่สำคัญได้รับโฆษณาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ที่ชนานาบอกมาด้วยนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเขียนไว้แล้วในราคาด้วยนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กระป๋องละนะครับ ซึ่งกระป๋องเนี้ยออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยฮะ ซึ่งกระป๋องเนี้ยผมบอกไว้เลย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ ผมเชื่อแล้วว่าที่เชนมาทำไมถึงเห็นใจผู้บริโภคที่ซื้อกระป๋องใหญ่แบบสองเดือนแบบนี้นะ เพราะกระป๋องเนี่ยทานสองเดือนนะครับ อันนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เราไปซื้อกันดูนะตามเนี่ยเดี๋ยวจะมีออกด้วยนะทางทางอามาโด Facebook รวมถึงทางไทยรัฐหรือทางไหนก็ได้ครับ ที่ออกอากาศนะฮะแล้วเห็นกระป๋องนี้ไม่ใช่กระป๋องสองแสนสองร้อยกรัมนะหนึ่งร้อยกรัมยังมีนะ จะบอกให้นะฮะขนาดหนึ่งร้อยกรัมราคาก็ต่างจากราคากระป๋องใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็อยากอุดหนุนนะฮะนะถ้าติดต่อเบอร์โทรของอามาโดที่สั่งกันได้เนี่ยหนึ่งสี่ห้าหนึ่งแล้วนะคะ หรือไลน์แอดอามาโดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ท่านชมชาวช่อง chutcharin junthon บน YouTube ครับ ถ้าอยากโอนเงินหรือ Donation ผ่าน สาม อย่างนี้ครับ หนึ่ง บัญชี True Money Wallet chutcharin junthon กดเบอร์โทรตามนี้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ แปด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หรือถ้าโอนเงินผ่านธนาคารดังกล่าว เป็นบัญชีของจริงครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาพอโตชิโนมหาชัย ชื่อบัญชี นาย chutcharin junthon เลขที่บัญชี แปด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สี่ และธนาคารกรุงศรี สาขาคลองคุ จังหวัดสมุทรสาคร ชื่อบัญชี นาย chutcharin junthon เลขที่บัญชี ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สี่ สาม สอง สอง หก ที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืมไม่ต้องขอยืนยันหลักฐานครับ กลัวว่าเป็นการให้เสียรูปเรื่องของ ระบบต่างๆครับ ก็ไม่อยากให้ขอหลักฐานแล้วครับ เพราะว่ากลัวว่ากลัวคุณยายจะเห็นครับ